Test ปั๊มสูบน้ำคูโบต้านะครับ ปั๊มแรงดัน ทางดูดน้ำเข้า 4 นิ้ว ออก 4 นิ้วนะครับ อันนี้เราโหลด 4 นิ้วลดมา 2 นิ้ว แล้วก็ใช้รถไถ 31 แรงม้านะครับ ในการปั่นทดสอบว่าจะยิงสปริงเกอร์ สายส่งทากาล่า แรงดันบาร์อยู่ที่นี่นะครับ 2 นิ้วเราใช้ 2 นิ้วนะครับ บาร์ 4 บาร์จนถึง 12 บาร์นะครับ สายส่งก็ส่งไป 100 เมตรนะครับนู่นนะครับ มาดูกันนะครับว่าน้ำจะแรงและยิงได้ไกลแค่ไหนนะครับ